อันนี้สวัสดีนะคะ วันนี้เป็นผลงานนะคะ สักขอบตาบนนะคะ เป็นแบบออกแนวล็อกๆหน่อย เนี่ยค่ะ จะมีหางนิดนึง แล้วก็เน้นโคนขนตานะคะ แบบของผู้ชาย แล้วก็ส่วนข้างล่างลูกค้ามีลบนะคะ วันนี้ที่ลูกค้าเคยสักเกินมานะคะ จากที่อื่นเนาะ แล้วก็มาลบนะคะ ลบรอบแรกก็จะจางประมาณนี้ เดี๋ยวรอสี drop อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เราเราเน้นมองส่วนส่วนสักใหม่คือตาบนคือสวยมากนะคะ แบบดูเท่ไปเลยอะค่ะ ดูเท่เลย ดูรวมแบบ จะให้ดูสองข้างนะคะ นะคะ ขอเช็ดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ มองสองข้าง ก็จะดูแบบว่า เดี๋ยวลองมองตรงฝั่งนี้ มองนิ้วเจี๊ยบนะคะ โอเคค่ะ แบบนั้นเลย สวยนะคะ สองข้างก็ดูเท่คม เพราะว่าเน้น เน้นตอนนี้เรามองตาบนเนาะ เพราะว่าตาล่างลูกค้าพยายามอยากเอาให้ออก เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่าต้องแต่งเต็มตรงไหนหลังจากหายแล้วนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวยมากจริงๆ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณอาร์มค่ะ สวัสดีค่ะ